สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับครูติ๋วค่ะ ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ การจัดประสบการณ์ของนักเรียนชั้นป หก นะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ ครูจะนำเสนอในลักษณะของ เพลงนะคะ นักเรียนร่วมร้องได้นะคะ บางคนชอบเพลงแดนซ์เพลงเร็วของจังหวะใจสิเพนะคะ ไปกันเลย
เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ละคิดจั่งใดก็ให้บอกมา เศษแท้เศษเกินนั่นละฮู้บ่ว่ามันอยู่รอบกาย มาเวียนมาวนมาหยอก คิดบ่ออกมันเป็นจั่งใดบ่ยอมทำความเข้าใจเลยสิให้มันยาก มาแล้วมามาลองเบิ่งมาหาความหมายเบิ่งเศษแท้เศษเกินและจำนวนคละนั้นว่ามันเป็นยังไง เศษส่วนแท้นั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 ส่วนเศษเกินนั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 ตัวส่วนจำนวนคละก็คือเศษส่วนที่เป็นผลรวมของจำนวนเต็มกับเศษส่วน เศษส่วนที่เป็นส่วนแท้ แค่อ่านความหมายก็อ่อนแอเล่เบิ่งบันไดหัวใจสิเพ สิเพ สิเพเอเอละลาย อยากรู้ที่พูดมา ที่อ่านมาอยากรู้ว่าเป็นยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่าตอบได้สมความหมายหรือยัง อยากรู้ก็ต้องลอง ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง ถ้าหากรู้จริงจัง อยากให้มาอธิบายให้ฟังหน่อย มาแล้วมามาลองเบิ่งมาหาความหมายเบิ่งเศษแท้เศษเกินและจำนวนคละนั้นว่ามันเป็นยัง เศษส่วนแท้นั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 ส่วนเศษเกินนั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 จำนวนคละก็คือเศษส่วนที่เป็นผลรวมของจำนวนเต็มกับเศษส่วน เศษส่วนที่เป็นส่วนแท้ แค่อ่านความหมายก็อ่อนแอเลเบิ่งบันไดหัวใจสิเพ สิเพ สิเพเอเอละลาย ว่าเศษส่วนแท้นั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 ส่วนเศษเกินนั้นคือเศษส่วนที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวส่วน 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 จำนวนคละก็คือเศษส่วนที่เป็นผลรวมของจำนวนเต็มกับเศษส่วน เศษส่วนที่เป็นส่วนแท้ แค่อ่านความหมายก็อ่อนแอเลเบิ่งบันไดหัวใจสิเพ สิเพ สิเพเอเอละลาย
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ หัวใจสิเพ สิเพ นะคะ มาดูเนื้อหาวันนี้กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวก การลบ การคูณ การหาร เศษส่วนและคุณนะคะ ฝึกคิดลองทำค่ะ อ่า เดี๋ยวมีใบงานนะคะ นักเรียนลองฝึกคิดดู ครูให้นักเรียนลองทดสอบนะคะ ทดสอบในที่นี้ไม่เก็บคะแนนนะคะลูก เป็นการทดสอบความรู้ของเก่าที่เรียนมาแล้วนะคะ ในโจทย์มันบอกมาว่า สิบสอง หารด้วย สอง เศษสองส่วนห้า หารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า สังเกตว่าจะมีกลุ่มจำนวนสามกลุ่มใช่ไหมคะ ลูกจัดลำดับการจัดกลุ่มตัวเลขก่อนนะคะ จำนวนที่ให้มานี้มันดูแล้วเยอะ แต่เราทำให้ง่ายและสะดวกในการคิดก็คือการใส่เครื่องหมายวงเล็บนะคะ วงเล็บเป็นการจัดหมู่นะคะลูก อ่า เราลองมาดูสิคะว่าจัดกลุ่มยังไง ทบทวนของเก่านะคะ ใครคิดได้บ้างแล้วเอ่ยว่าคำตอบเท่าไหร่ อ่า ครูให้เวลานักเรียนลองฝึกคิดนะคะ ตามหัวข้อเลย ฝึกคิดลองทำ ลองเอากระดาษทดขึ้นมา สมุดคณิตศาสตร์ก็ได้ค่ะ เอาขึ้นมานะคะ แล้วลองมาขีดมาเขียนมาคิดหาคำตอบดูว่าตรงกับของคุณครูไหม อ่าให้เวลานักเรียนทดลองนะคะ ทดลองลองคำนวณบวกลบคูณหาร จำได้ไหมคะว่าการหารเศษส่วนเราทำได้โดยการเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ แล้วนำทั้งตัวตั้งและตัวหารที่เปลี่ยนเป็นการคูณแล้วอะค่ะทำการตัดทอนนะคะ ตัดทอนโดยการตัดทอนเป็นรูปโบ หรือว่ารูปผีเสื้อก็ได้นะคะ หลังจากนั้นหาคำตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละ คงจะเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูของคุณครูกันเลยนะคะ ว่าตรงกับนักเรียนไหมอ่าครูมีเฉลยให้ค่ะ ของคุณครูได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้หนึ่งค่ะ ตรงกับนักเรียนไหมเอ่ย ถ้าตรงแสดงว่านักเรียนทำได้ นักเรียนทำเป็น นักเรียนเก่งแล้วค่ะ ฝึกหัด ฝึกทำเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งชำนาญนะคะ มาดูข้อนี้เลยค่ะ วิธีทำนะคะ ครูก็ลอกโจทย์มาก่อน ทุกอย่างเลยค่ะ บรรทัดถัดไปนะคะ ครูก็เริ่มแสดงวิธีทำโดยตัวตั้งคงเดิม และใส่เครื่องหมายวงเล็บเพื่อแสดงจัดกลุ่มจำนวนนะคะ ตัวเลขมันจะดูแล้วมันเป็นระเบียบ จัดจัดกลุ่มเสร็จนักเรียนก็ดึงลงมา หลังจากนั้นทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมลูก อ่า ใช่นะคะ เราก็ทำในวงเล็บตัวตั้งคงเดิมนะคะ ในวงเล็บตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ในเมื่อตัวหารเป็นเศษหนึ่งส่วนห้า ส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดทอนค่ะ ตัดทอนให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัดทอนในการขีดนะคะ ขีด ขีดไขว้เป็นรูป ตัดทอนเป็นรูปโบหรือรูปผีเสื้อก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนทำยังไงไม่ได้แล้วก็เหมือนกับเพลงเลยค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะลูก หาคำตอบในวงเล็บให้ได้ เมื่อได้คำตอบแล้วก็มาทำกับตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งก็คงเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นคำตอบที่ได้ ตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละ จำนวนคละได้ยังไงคะ ก็คือนำตัวส่วนที่มีค่าน้อยไปหารตัวเศษที่มีค่ามากนะคะคำตอบของครูได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ ในเมื่อตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้ว แสดงว่าผลลัพธ์นั้นต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ครูก็ตอบตอบหนึ่งนะคะ ข้อนี้ถูกต้องกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ้าว ดูต่อไปนะคะ ลูกจะเป็นในส่วนของใบงานนะคะ ชิ้นงาน เป็นชิ้นงานที่ครูนักเรียนไปแล้วนะคะ ลูกไปฝึกทำสืบเนื่องมาจากใบเมื่อกี้เลยนะคะ ทำข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองลงไปข้างในเลยนะคะ คิดว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้ เข้าใจ นะคะ ขอให้นักเรียนทำถูกทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูติ๋วก็ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ